มาชมกันอีกทางหนึ่งเอาให้แล้วเลยให้น้อยๆนี่ รถไถไงบ่อยากไถ พอดีเพิ่นยกให้ ไอ้พ่อมังไดมันเป็นต่อเป็นหยังกระดานนะครับเด้อ มา สุดยอดเลยว่าบัดเนี่ยเอา แห้งบันไดพี่น้องไถในป่านี่แหละ แต่เป็นดินทราย ได้หอดอึง ได้หอดขี่ขันคากพร้อม ต่อน้ำต่อหยังไถออกน้ำเด้อหำเด้อ ไถให้พี่น้องเขาเห็นหลายๆ อินระยะบท เห็นสไถหน้ามันสิง่ายพี่น้องโอ้มีหอดพูดเห็นบ่พี่น้อง มีหอดตะขาบตะเขือบไตไถปลาหกขนาดโอ้เอาชีวิตมาเสี่ยงนี่หลีตัวเนี่ย ใบหญ้าใบไม้ล้วนหลาย ไถได้ไถไถบ่ได้ดัน ปลาสอมแซมมันหน่อยบ่ต้องยานพังให้มันพังเลย ดันต่อน้ำขึ้นไปพูดเลยนะครับเด้อ ดันต่อเนี่ยขึ้นไปพุ่น ต่อยังไงน้ำหนักตันกลัวนี่ละ ดันไปเลยต่อดันได้บ่ ดันออกบ่ต่อใหญ่ๆนั่น ฮะ โอ้ยดันแน่นเลยดันไปพูด ดันมันด้วย รถราคาเป็นล้านเขายังไม่กล้าดัน ดันเลยหามดันเบิ่งด้วย ดันเขียวออกไปพูด โอ้ยเอาอึ่งเลยไปหันจะไปไถไกลหลายเพราะอึ่งอยู่หันอึ่ง เพราะอึ่งเอาไปฝังไปแล้ว ให้เขาอยู่หัน เออไถปาดไปให้มันแปลน รถไถไงราคาเป็นล้านเพิ่นบ่กล้าไถ เอารถไถน้อยเนี่ยมาไถราคาสองสามหมื่นเนี่ย พอพร้อมได้ถืออึ้ง ทางไหนมีทีทดสอบโทรเข้ามาได้ครับเด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นว่ามันไถได้อีหลี มันบ่ดันออกซะหำต่อไงปานใดเด้อ ดินทรายลมเนี่ยไถยากเครื่องอาที่ร้อยเท่านั้นคือสิบแรง พอถึงสิบเอ็ดคือเพิ่นเด้อครับนี่ครับรถน้อย แห้งหน่อย โอ้ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งหลายๆ ขอไปถ่ายทั้งหลังก็บ่ได้ได้ อาจจะพุ่นบ่นี่ เอาไถหมุนไปพุ่น อ่าโอ้แล้วอีหลีตัวละบ่มันสิได้เงินใช้อยู่บ่ ทีมงานเฮานี่ สิมาเอาฮอดพี่เลยครับ ถอยเข้ามาไถฮอดพี่เห็นหมดน้องเพิ่น ปักซะพี่ละ เออ ทางใต้เป็นหญ้าบางหมองกระตูดไปเด้อพี่น้องบ่แม่นว่ามันบ่ไถบ่ได้มันบ่ปีนให้มันตูดหญ้ามันหลาย ใบหญ้าหลายเห็ดเกิดอยู่นี่ละเห็ดโคนเห็ดตะไคร้ ถอยซ้ำเอาหมองนั้นไถบ่เข้า เดี๋ยวเบิ่งหลายพี่น้องรถ สองคันเดียวมาแก้เนี่ยเพราะมันบ่แล้ว เทียเดียวมันได้แก้แล้วก็ไถแก้แล้วก็ไถ เอาจนแน่ใจว่าไถได้แท้แน่นอนเขาได้ตรงเลย มา ต่อไม่ก็ตัดขาด ซ้ำกันกับรถราคาเป็นล้าน ไป ถือว่าได้ค่าไถน้ำเพิ่นอยู่บ่ครับ ท่านมีรถนั่งขับแล้วไถบ่ได้กระโปดนึกถึงค่ายถวิล ภูศรี เป็นทางเลือกสุดท้ายได้อครับเด้อ ได้พี่น้องสุดยอดอีหลี พักแล้วละรถพญายปัน ที่ขายเถาไถหน้าบ่ใครได้ปานใดเขาว่าไถตั้งไถตั้งเมื่อย ข้อเข็ดมัดข้อไฟที่แตกหำ ไม่ โอ้ยไถปลาแล้วอีหลีให้ตัวนี้โอ้ไม่ตัวนี้ เอามาไถเอาให้มันแล้ว แล้วให้น้อยนึงวะ เอาละ เออ เครื่องสีแปลงหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ไถได้ ป่าบุกเบิก ไอ้ เฮาก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะครับเนาะการพัฒนาเฮาก็บ่หยุดยั้งดอก เพราะว่ารถน้อยเนี่ยมันเป็นรถที่ บ่มีที่ยุติเป็น พัฒนาไปเรื่อยไถไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมันพันผ่านเอา ไปไถมันแล้วจะได้ไปเอาเงินน้ำเพิ่น จักร้อยหนึ่งก็เอาดอกเนี่ย ปล่อยให้หกมาโดนเหรอ เพิ่นว่า แขนเตือนแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อ หรือว่ารถน้อยบ่มีประสิทธิภาพบ่แม่น ไถแล้วคือกัน น้ำมันก็บ่เปลี่ยนการดูแลก็ง่าย อ้าวคลิปนี้ก็แล้วพอดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วแท้แน่นอนนายนี่ สิได้เงินกับเพิ่นคือบ่ได้นั่นโปรดติดตามคลิปต่อไปที่ไปขอเงินเพิ่นที่ให้บ่อ้าวสวัสดีครับ